เจ๊จัดให้นะคะไปร่วมงานแล้วก็มีข่าวมาให้เราได้อัปเดตนะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านนะคะที่โครงการโครงการหนึ่งนะที่น้องอยู่ณวันปัจจุบันเนี่ยนะคะมันเกิดอาการร้าวค่ะวันนี้ก็เลยต้องถามน้องแมทเลยนะคะว่าหลังจากที่ซื้อบ้านแล้วเนี่ยบ้านร้าวเนี่ยมีการดำเนินการอย่างไงบ้างคะแล้วจะมีการรวมตัวกับคนในหมู่บ้านเรียกร้องค่าเสียหายกับเจ้าของโครงการหรือไม่บ้านเสียหายไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วน้องแมทเองเนี่ยต้องการจะให้เจ้าของโครงการเนี่ยช่วยเหลือในส่วนใดบ้างคะแล้วมีความเป็นได้มากน้อยแค่ไหนเสียดายบ้านหลังนี้ไหมถ้าจะเป็นจะต้องขายหรือว่าย้ายออกจากที่นี่ไปเดี๋ยวเราไปฟังน้องแมทเขาตอบค่ะ
อือฮึ ก็จริงๆเขาก็ซ่อมให้อยู่ค่ะเขาก็ซ่อมให้อยู่แต่ว่าเราต้องการอะไรที่มากกว่านั้น เออไม่ว่าจะเป็นแบบเอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลายๆเรื่องที่เขา รับปากแต่ว่าเขาก็กลับคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีฟ้องไหมคะ
ต้องดูก่อนนะคะเพราะว่าหลายหลายหลังในหมู่บ้านก็เป็นเหมือนกันค่ะ
จะมีการเรียกร้องค่าเสียหายกับคนในหมู่บ้านรวมตัวกัน
คือไม่อะค่ะไม่แมทไม่ได้เดือดร้อนเงินหรืออะไรที่ต้องไปขูดรีดอะไรกับเขาแต่ว่าคือสิ่งที่อยากได้ตอนนี้คือให้เขารับผิดชอบให้เต็มที่เพราะว่า คือถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มาเป็นคนก่อปูนแต่เขาคือเจ้าของหมู่บ้านเขาก็ควรจะรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาซ่อมให้อยู่ค่ะแต่
แต่เขาก็ไม่ได้ขาดหายไปไม่ได้หายการติดต่อไปใช่ไหมคะ
ก็ ไม่ได้ถึงกับหายค่ะ
อ่าฮะ
เสียหายเยอะมากๆค่ะเยอะมากๆคือระหว่างที่แมทอยู่แมทไม่รู้เลยว่ามันจะมีสิทธิ์ถล่มไหมหรือมันจะถล่มมาเมื่อไหร่คือไม่มีความปลอดภัยเลย
ไม่ใช่บ้านเราหลังเดียวด้วย
ไม่ใช่บ้านเราหลังเดียวค่ะ
แล้วอย่างนี้เหมือนว่าแมทให้ตกลงเขาไปแล้วมันมั่นใจไหมคะว่าบ้านหลังนั้นก็ยังโอเคอยู่ถ้าซ่อมไป
ไม่มั่นใจค่ะตอบเลยว่าไม่มั่นใจเพราะทุกวันนี้เวลาที่ซ่อมรอยเก่ารอยใหม่ก็ลาวขึ้นมาซ่อมรอยนั้นรอยใหม่ก็ลาวขึ้นมาอีกแล้วทุกอย่างก็คือมันต้องทุบเหลือแต่เสาแล้วทำใหม่อ่ะเพราะ
มีปรึกษาคนในหมู่บ้านร่วมกันไหมคะว่าเราจะ
จริงๆคนในหมู่บ้านอ่ะต้องการให้แมทเป็นกระบอกเสียงแต่แมทไม่อยากทำบาปแบบ คือแมทไม่ได้คือแมทคุยกับเขาไปส่วนตัวแล้วว่าแมทไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรเลยแค่ คือในเมื่อมันมาถึงทุกวันนี้แล้วมันใครก็รู้ว่ามันซ่อมไม่ได้อ่ะจะยื้อเอาอะไรคุณก็ขายไปหรือคุณก็ทุบทำใหม่เพราะมันมีคุณมีเงินอยู่แล้วอ่ะคุณกำลังสร้างโครงการใหม่อยู่ด้วยอ่ะเราจะเอาชื่อเสียงมาแบบ
ที่บอกว่าต้องการอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นนอกจากเขาซ่อมนี่คือเราต้องการ
เอากลับคืนไปเถอะค่ะเอากลับคืนไปดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วแล้วก็บ้านนี้ไม่ได้อยู่คือซ่อมอย่างเดียว
แมทเสียดายเงินไหมคะที่ซื้อ
เสียดายค่ะเสียดายมาก
เท่าไหร่คะบ้านหลังนั้นราคาประมาณ
เออ4.3 ล้านค่ะ
ก็อย่างที่น้องแมทบอกนั่นแหละค่ะว่าถึงแม้ว่าเจ้าของโครงการเนี่ยจะแสดงความรับผิดชอบด้วยการซ่อมแซมให้ในบางส่วนค่ะ
อือฮึ
แต่น้องแมทบอกว่านะคะสิ่งที่ต้องการที่สุดต้องการให้มันเป็นเรื่องของลายลักษณ์อักษรหรือเป็นเอกสารค่ะและหลายเรื่องที่ทางเจ้าของโครงการรับปากไว้แต่ว่ายังไม่ทำให้อยากให้กลับมาทำให้เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็จะมีการเรียกร้องไหมน้องแมทบอกว่าอันนี้ไม่ค่ะแมทไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นที่ต้องพูดเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำสิ่งที่เขาเนี่ยต้องรับผิดชอบให้เต็มที่ที่สุดเท่านั้นเองค่ะถามว่าบ้านเนี่ยเสียหายมากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าเสียหายเยอะมากๆระหว่างที่อยู่เนี่ยไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าบ้านเนี่ยมันจะถล่มหรือไม่เพราะว่ามันร้าวทั้งหลังเลยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วถามต่อว่าน้องแมทต้องการอะไรมากกว่าที่เขาซ่อมบ้านให้ไหมนะคะน้องแมทว่าเอากลับคืนไปดีกว่าค่ะพูดง่ายเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่านอนอยู่ไม่รู้ว่ามันจะถล่มเมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ถามต่ออีกว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะฟ้องเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องดูก่อนนะคะว่านะคะ เขาเนี่ยจะแสดงความรับผิดชอบได้มากน้อยแค่ไหนถามว่าเสียดายบ้านไหมบอกเสียดายค่ะเพราะว่าซื้อมาตั้ง 4,300,000 บาทเป็นใครก็ต้องเสียดาย
โอ้โห ค่ะไม่ใช่เงินน้อยๆนั่นน่ะ
นะแต่ ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดอยู่แล้วไม่มีความมั่นคงในชีวิตอย่างที่บอกไปนอนอยู่คานหล่นทับก็ย้ายเถอะค่ะน้องแมท
หรือไม่ก็นั่นนอนอยู่แบบเฮ้ยร้าวไปหมดเลยเสาเสาอะไรอย่างงี้
อ่ะฮะ นะอันตรายนะคะก็ฝากด้วยละกันนะคะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายเบรกค่ะกับข่าวของสาวคนนี้เนี่ยค่ะหนูอิมอิมก้าวมหัศจรรย์ค่ะเจอตัวสาวอิมอิมเนี่ยอัปเดตถึงความรักกับนักธุรกิจหนุ่มอักษรย่อออ่างสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยความรักเป็นยังไงบ้างแล้วก็เห็นว่าหนุ่มนักธุรกิจคนนี้เนี่ยเด็กกว่าด้วยเด็กกว่ากี่ปีอันนี้ต้องไปฟังเธอตอบค่ะแล้วก็เห็นว่าทำธุรกิจเนี่ยอนาคตเนี่ยค่ะจะมีการทำธุรกิจร่วมกันไหมเดี๋ยวเราไปฟังเขาตอบค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะความรัก
ความรัก happy ดีค่ะ
อ่ามีหนุ่มใหม่แล้ว
อย่าว่าคนใหม่สิคะกำลังดูใจกันค่ะเดี๋ยวจะเรียกไหมเออคบแบบว่ารุ่นน้องอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ไงว่าเขาอายุน้อยพอคบไปคบมาก็เลยเพิ่งรู้ว่าเขาอายุน้อย
คบคนที่อายุน้อยกว่าแล้วเป็นไงคะ
อะไรนะ
คบน้อยกว่าแล้วเป็นไงคะ
น่ารักดีค่ะกระชุ่มกระชวยน่ารัก อาจจะกันทั้งคู่ นานปีกว่าแล้ว เขาเป็นใครเป็นผู้ชายน่ารักน่ารักคนหนึ่งค่ะคนทั่วไปค่ะ เจอกันได้ยังไงเหรอเขามาคุยอิมในตอนนั้นอิมไปฮ่องกงมาแล้วอิมเอาเคสมาขายแล้วเขาก็มาซื้อเคสในอินสตาแกรมอิมแล้วเราก็คุยคุยคุยกันเขาชอบเกี่ยวกับยอดมนุษย์แล้วหนูก็ชอบยอดมนุษย์เหมือนกันไงก็เลยแบบว่าเออคุยคุยไปก็เลยเริ่มคุยกันค่ะแล้วก็ ค่ะ แล้วก็เออก็ศึกษาดูใจกันตอนนี้ค่ะ เพราะเรื่องยอดมนุษย์เลยเป็นการจุดเริ่มต้นแล้วปัจจุบันนี้อิมก็ชอบยอดมนุษย์ ค่ะทำงานอะไรคะ<laughs> ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เอาอ่าง
ชื่อเล่นชื่อเล่นก็ได้
ชื่อเล่นเอาอ่าง
อ่ำ อึ้งหรือว่า
ชื่อเล่นชื่อย่อออ่างเขาเป็นคนขี้อายไม่ค่อยเปิดตัวพี่ ฮะ
ห่างกันกี่ปีคะอิมคะ
6-7 ปี
อันคนนี้นี่ศึกษาแบบว่าโอเคแน่ๆแล้วหรือเปล่า
อิมก็ไม่รู้อ่ะอิมก็ไม่รู้อ่ะเพราะอิมยังไม่คิดเรื่องการแต่งงานไงถ้าอิมคิดเรื่องการแต่งงานอิมจะจริงจังแบบว่า ไม่ได้นู่นนี่แต่คือตอนนี้คือคบกันดูใจกันเพราะว่าอิมอยากแต่งงานตอน40นู่น
โอ้ย
โอ้ยแล้วผู้ชายเขารู้หรือเปล่าเรื่อง รอไหวหรือเปล่า
เราบอกตลอดนี่ไงเขาคงได้รู้อะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เรา
37ก็ได้37 7 40ก็ยังดีนะ
ตอนนี้เราเอาประสบการณ์ครั้งก่อน
เสียงแหลมขอโทษค่ะ
อิมเราเอาประสบการณ์ครั้งก่อนๆมาแบบปรับ
นั่นไง
ใช้ยังไงป้องกันยังไงบ้าง
อิมกลัวไงอิมก็เลยแบบว่าไม่กล้าไงเพราะอิมเคยแบบเจ็บมาก่อนใช่ไหมคนนั้นอิมแบบว่า แบบคบกันมานานอะไรไงเราก็เลยรู้สึกว่าจะหาคนแบบดีๆจริงๆที่เข้ากับเราจริงๆมันหายากดูสิขนาดบางคนแต่งงานยังเลิกกันตั้งเยอะแยะเลยอ่ะ
แต่เวลาเราแบบจะทำอะไรร่วมกันเราต้องคิดเยอะไหมฮะเราจะทำอะไรจะใช้เงินจะอะไรอย่างงี้
จะใช้เงินอย่าใช้เงินอิมสิเงินของอิมเองอ่ะโอ้
เราแยกกระเป๋ากันชัดเจน
ก็ไม่ได้อยู่เป็นผัวเมียกันแต่งงานกันสมรสกันก็แยกกันเป็นคนละกระเป๋าสิ ทำธุรกิจด้วยกันโอเคอันนี้ยังโอเคได้ในอนาคตอาจจะมีค่ะ อ๋อไม่กลัวค่ะเรื่อง
ทำธุรกิจยอดมนุษย์ไหม
นั่นยังไง <laughs> ตอนนี้เห็นว่ากำลังคิดโปรเจกต์ว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับ แถวรัชดาค่ะเร็วๆนี้เราให้ตึกสร้างเสร็จก่อน แฟชั่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ย หรือครีมคัพทูเดย์ไว้ตอนนี้ก็ทำด้วยกันอยู่ครีมบำรุงหน้าคัพทูเดย์ไว้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหุ้นส่วนกันใช่ไหม
หุ้นส่วนด้วยกันค่ะ happy ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่สาวอิมอิมเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยความรักเนี่ย happy ดีมากๆค่ะกับนักธุรกิจหนุ่มหล่ออักษรย่อออาอายุห่างกันเนี่ย6-7
ค่ะอืม
ปีเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็รับรู้แล้วก็รู้จักกันด้วยค่ะพอถามว่าอนาคตจะมี plan ที่จะทำธุรกิจร่วมกันบ้างหรือเปล่าเขาบอกว่าอาจมีค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ด้วยนะแถวรัชดารอตึกสร้างเสร็จก่อน
อืม
ส่วนธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองค่ะ
ก็เอาเป็นว่าก็รอดูแล้วกันเนอะสำหรับพี่อิมอิมของเรานะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้ รายงานข่าวแจ้งว่า ขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า 371 ล้านคน และจะเพิ่มเป็น 552 ล้านคนในอีก 17 ปีข้างหน้า โดยร้อยละ 80 อยู่ในประเทศด้อยพัฒนา และประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี 2552 พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า 3,500,000 ราย มีมากกว่า 1,200,000 ราย ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง 17,596 ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ 8,000 ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอ คาดในอีก 8 ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง 4,700,000 ราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ